เผยโฉมแรกของ Doctor Doom จากงาน Disney Studio Marketing Expo ณเซี่ยงไฮ้ครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ OatArtist กันด้วยนะครับ มันลุยกันเลย โดยอย่างแรกที่เราควรจะพูดถึงเนี่ย คือการปรับเปลี่ยนหน้ากากของ Doctor Doom ครับ ซึ่งตอนนี้สำหรับผมเนี่ยหน้ากาก Doctor Doom ฉบับ MCU เนี่ยลิ้นพัน มีมา สาม เวอร์ชันแล้วนะ เวอร์ชันแรกเนี่ยคือ promote art ที่หลุดออกมาเป็นภาพแรกเลยนะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นภาพจริงไหม แต่มันก็เป็นหนึ่งในแบบเบาะแสหรือข้อมูลที่สำคัญต่อ Avengers Doomsday ฉะนั้นแล้วผมยังจะไม่ตัดทิ้งว่ามันเป็นภาพปลอมอะเราคิดว่ามันอาจจะเป็นภาพจริงสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ ส่วนภาพที่สองเนี่ยคือจาก End Credit ของ The Fantastic Four First Step ครับ ซึ่งอันนั้นเป็นทางการของ MCU เลย ซึ่งหน้ากากเนี่ย โอ้โห แม่งแบนราบเรียบง่ายอย่างกระตูดเด็กอีกครับ เนียนมาก ซึ่งแบบเอาง่ายๆว่าหน้ากากนั้นดูกระโปกมากครับ ดูไม่มีdetail รายละเอียดอะไรเลย ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ ในท้ายเครดิตของ เอฟ โฟร์ อันนั้นอ่ะ มันอาจจะเป็นชุดของ Doctor Doom Mark หนึ่งอ่ะอ่ะเหมือน Iron Man Mark หนึ่งมันอาจจะมีความเรียบง่ายยังไม่มีอะไรมาก แต่พอ Doctor Doom จะต้องออกสนามรบ แล้วต้องสู้กับพวก The Avengers X-Men หรือ Fantastic Four เนี่ย เขาจะต้องมีชุดเกราะ Armor War ของเขาครับ ฉะนั้นแล้วไอ้ภาพ promote art ที่โผล่มาในงาน Disney Studio Marketing Expo เซี่ยงไฮ้เนี่ย อาจจะเป็นภาพชุดแรกที่ต้องเรียกได้ว่ามันอาจจะใช้จริงใน Avengers Doomsday เพราะรายละเอียด detail เนี่ย สวยมากครับ ผมเลยมองว่าเอาแล้ว ถ้าอันเนี้ยมันเป็นจริงๆใน Avengers Doomsday เนี่ย ผมก็โอเคนะ มันสวยสดงดงามและ detail รายละเอียดเนี่ย มันดีจะจัด ส่วนต่อมาที่เราได้เห็นนอกจากรายละเอียด detail ชุดเกราะหน้ากากของ Doctor Doom แล้ว เรายังจะเห็นว่า Doctor Doom เนี่ยโชว์พลังเวทมนต์ครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่า Doctor Doom เนี่ยมันเป็นตัวละครแรกๆใน comic เลยที่เอาความสามารถด้านฉลาดด้านเทคโนโลยีเนี่ยมาผสมผสานกับทางด้านของเวทมนต์ครับ ซึ่งใครหลายคนที่ไม่เคยดู comic อาจจะคิดว่า เอ้ยแต่ในของไอรอนฮาร์ทนะครับพี่เขาเอาเทคโนโลยีมาผสมกับเวทมนต์เป็นตัวแรกครับ บอกมึงพอเลยตัวละครเนี้ยแบบลบออกไปจากสมองเลยไอไอซีรีส์เรื่องนี้นี่มันแบบโอ้โหแม่งกระโปกแมวมาก คือผมรู้สึกว่าผมไม่น่าไปเสียเวลาดูมัน แต่ว่าพอดูแล้วก็ได้มาทำคลิปบทคลิปด่าเออมันมันปากดีนี่คือข้อดีนะครับของไอรอนฮาร์ทอะตัดเข้า Doctor Doom กันก่อน ซึ่งไอ้พลังเวทเนี่ยยังไม่มีรายละเอียดกันมาก ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า Doctor Doom เวอร์ชันเนี้ยเอ้ย Doctor Doom เวอร์ชันนี้เนี่ย เวทมนต์เขาจะแบบขึงขังหรือโหดเท่า Doctor Strange ของเราเลยหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไป ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นฉาก Doctor Doom เนี่ยนั่งบัลลังก์ครับ ซึ่งไอ้ Doctor Doom นั่งบัลลังก์เนี่ยมันเป็นเหมือนภาพ iconic ของภาพจำของ Doctor Doom อยู่แล้วว่าเขาจะต้องมีปราสาท เขาจะต้องนั่งบัลลังก์ของเขา ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันน่าสนใจที่ว่าไอ้ภาพ promote art ที่หลุดมาก่อนภาพแรกเลยเนี่ยที่ไม่รู้ว่าเป็นของปลอมหรืออะไรนักหนานะ ซึ่งมันตรงกันครับว่านั่งบัลลังก์เหมือนกันอ่า ซึ่งมันจะมีความเชื่อมโยงกันหรือเปล่า ซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเชื่อมโยงกันแล้วนะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นฉากที่ Doctor Doom ของเรานะครับ ต่อยทะลุและกระชากกระดูกสันหลังของตัวละครใดตัวละครหนึ่งออกมา ซึ่งไอฉากนี้เนี่ยมัน reference ถึงฉากที่ Doctor Doom เนี่ยดึงกระดูกไขสันหลังของธานอสหรือเปล่าในอีเวนต์ Secret War นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ซึ่งไอกระดูกในภาพที่เขาฉายให้เราเห็นเนี่ยมันเป็นตัวใหญ่ๆนะ ซึ่งผมเนี่ยมองว่ามันอาจจะเป็นธานอสแหละ ซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โหฉากนี้เนี่ยแสดงถึงศักยภาพและพลังของ Doctor Doom ของเราอย่างมากครับว่าโอ้โหมึงเอ้ยพลังแม่งโคตรเยอะต่อยทะลุและดึงกระชากกระดูกสันหลังนะท่านผู้ชม อภิมหาไททันธานอสของเรา big boss ของ Infinity Saga จะถูก Doctor Doom กระชากไขสันหลังออกมา นั่นเป็นอะไรที่ โอ พี มากๆท่านผู้ชม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการเผยโฉมโลโก้ทีมซูเปอร์ฮีโร่ที่มาเผชิญหน้ากับทางด้านของ Doctor Doom ของเรานะครับหนึ่งเลยก็จะเป็นทีม The Avengers ครับ โอ้โห มีแน่นอนหนังก็ชื่อ Avengers Doomsday อยู่แล้ว ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจเนี่ย คือโลโก้ทีม Avengers เว้ยมันกลับด้าน ซึ่งผมงงมากๆ ซึ่งมันไม่ใช่การถ่ายคลิปแล้วเอาไปกลับด้านเว้ย เพราะว่าโลโก้ Marvel เนี่ยมันยังตรงด้านอยู่ ฉะนั้นแล้วเขาจริงจังและจริงใจที่แบบจะให้มันกลับด้านเว้ย ซึ่งมันมีความหมายอะไรแฝงหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไป ซึ่งทีมที่สองครับ เป็นการเผยโฉมหน้าของ Black Panther ก็คือ confirm แล้วว่าทีมจากวากันดาเนี่ยมาเสริมทัพ Avengers ของเราอย่างแน่นอน ส่วนทีมที่สามเนี่ย โอ้โห เลขสี่โด่งมาแต่ไกลเลย ก็ทีม The Fantastic Four ของเรานั่นเองครับ ส่วนทีมสุดท้ายท้ายสุดที่โผล่มาเนี่ย มนุษย์กลายพันธุ์ครับ Mutants ของเรานั่นเอง อย่างทีม X-Men ครับ อือหือ ก็โผล่มาหลักๆและสี่ทีม ส่วนจะมีมากกว่านี้ไหมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ ไอ้พวก Young Avenger หรืออะไรนะ New Avenger เออว่ะ ลืม ซึ่ง New Avenger ของ Thunderbolt เนี่ย ผมมองว่าเขาน่าจะไปรวมกับ Avenger เป็นแบบทีมใหญ่ๆเลยนะ เขาไม่อยากมาแยกย่อยให้มันแบบเล็กๆหรอก ส่วนไอ้ทีมอะไรนะ Young Avenger หรือแชมเปี้ยนของพวกเราเด็กๆก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่า เพราะบทบาทหรือราศีแบบมันค่อนข้างที่จะ อืม ก็ขอไม่พูดถึงมันละกัน แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ผมจะพูดส่งท้ายคลิปเนี่ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับข่าวลือหรือข่าวปั่นที่ป๋าโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ของเราเนี่ย จะถอนตัวจาก Avengers Doomsday เพราะว่าไอ้ดิสนีย์เนี่ยมัน woke ซึ่งสรุปสุดท้ายแล้วถ้าที่ผมหาข่าวมาเนี่ยมันเหมือนจะเป็นข่าวปั่นนะ ซึ่งเราก็มองได้สองมุมก็คือเป็นข่าวปั่นเรียกกระแสกับอีกอย่างหนึ่งคือเป็นจริงๆ แต่ว่าพยายามกลบข่าว เพราะว่า <laughs> ดิสนีย์แม่ง ขึ้นชื่อเรื่อง woke พลังหญิงอะไรแบบนี้อยู่แล้วอ่ะผมก็เลยมองว่าแม่งอาจจะมีเรื่องจริงเล็กน้อยหรือเปล่า แต่ก็ต้องรอดูและติดตามกันต่อไป เพราะว่าตัวละครหญิงพลังแกร่งที่ผมนึกได้เนี่ย มันก็จะมี <laughs> เอาง่ายๆนะไอตัวละครจาก The Marvel อ่ะอ่ะ ก็คือแบบตอนนี้มันก็ยังไม่มีรายละเอียดว่าตัวละครพวกนี้จะโผล่มามากนักไอมิส Marvel ก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลยนะครับ หรือทางด้านของอ่ามอนิก้าแรมโบก็ที่ไปอยู่โลกของ X-Men เนี่ย ก็น่าสนใจว่าสรุปแล้วไอ้โลก X-Men นั้นเนี่ย มันมีความเชื่อมโยงกับ X-Men ที่จะโผล่มาใน Avengers Doomsday หรือเปล่าอ่ะก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรกับโฉมแรกของ Doctor Doom หรือทฤษฎีต่างๆ นานาเกี่ยวกับ Doctor Doom ที่เขาเผยภาพมา ไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์หรือกระชากไขสันหลังของใครบางคน หรือการนั่งบัลลังก์หรือการเปลี่ยนไปของหน้ากาก Doctor Doom อะไรก็ตามแต่ก็สามารถคอมเมนต์กันได้อย่างจุใจเลยนะครับ OatArtist พูดผิดพลาดประการใดไม่โดนใจตรงไหนอะไรยังไง ก็ขอโทษไว้ณที่นี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะกระดกรอเรือรอริง หรือพูดไม่ชัดเจนมากเพราะเป็นร้อนในอีกแล้วต้องขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ OatArtist กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่างรวดเร็วครับ สวัสดีครับ